ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคน
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้รับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยรวตาจีน อาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิงพ่อพี่น้องมานำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาบอกมาฝากมาเล่ากันทุกๆเช้าของวันเสาร์เวลาที่ห้าครึ่งถึงตีออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรัง หรือว่าสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่หน้าตุงแชงแรงเป็นภาษาไทยบ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าเจ้าเจ้าพบกับหลวงเกียรติวันนี้วันเสาร์พ่อแม่พี่น้อง วันที่สิบเจ็ดสิงหาเป็นวันมหามงคลสำหรับเดือนสิงหาคมวันที่สิบสองวัน สมเด็จพระ บรมราชินีนาถ <laughs> พระนางสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ <coughs> ราชชนนีพันปีหลวงพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเดือนมหามงคลของเราท่านผู้ฟังทั้งหลายพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่เราลืมไม่ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คือเรื่องธรรมะหลักธรรมคำสอนอย่างนี้ก็อยู่ในเทศกาลของเก้าพรรษา เก้าพรรษานี่เรารู้สึกก็ส่งซ้ำสัปดาห์ส่งซ้ำวันปลามาแล้วพ่อพี่น้องเราก็ทำหน้าที่ของเจ้าพุทธวันนี้ลงเกี่ยวเรื่องความสุขในโอกาส แรงกันได้ไงว่าความสุขไกลๆก็ต้องการชาติท่านผู้ฟังทั้งหลาย ความทุกข์นี่ไกลๆก็ปฏิเสธ แต่ว่าการแฝงของความสุขความสุขที่เราเห็นอยู่อาจจะแฝงความทุกข์อยู่เสมอ ความทุกข์ที่เราเห็นอยู่ที่เราพบอยู่พี่น้องโยมจะแฝงความสุขอยู่ตรงนี้เมื่อเราติดตามตัวตรงนี้ก็ถือว่า เราต้องรู้จักคำว่าพ่ออะไรพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถ้าทำไรแล้วก็เกิดขึ้นความแต่ว่า ตั้งใจมากมายกาดว่างไว้มากมายแต่ก็อยากว่าอนาคตอันท่านผู้ฟังทั้งหลาย นั่นก็คือความพอใจของเราความพอดีพอดีที่เราตั้งการการไว้ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนแต่ลงเขียนยกลักทำคำสอนในท่านผู้ฟังทั้งหลายเพื่อมาแล่งก็จะชาวเพื่อให้พ้นใครพ่อพี่น้องกับท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่สองสามคนก็ดีคนสองคนก็ดี หรือว่าหลายๆคนก็ดีหรือว่าไม่ไกลกว้างเลยก็ได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะลักธรรมคำสอนของสมมาสัมพุทธเจ้านี้ มาเล่งมาตามมาบอกกันพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นตัวกระเตือน <coughs> จิตเตือนใจว่าในยุคปัจจุบันนี้ที่เราอยู่เป็นปัจจุบันนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธเจ้ายังมองปัจจุบันเป็นเรื่องปกติอยู่ท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าปัจจุบันนี้เราทำให้ดีที่สุดเป็นตะลูกเกณฑ์ของใครหลายๆคน ว่าเราเกิดมาแล้วเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นความหวัง ที่เราต้องตั้งไว้ท่านผู้ฟังทั้งหลายหรือว่าเป็นอดีตที่ผ่านมามาถึงปัจจุบันนี้เราจะทำให้ดีที่สุดตรงนี้จะเป็นสโลแกนที่ตอกย้ำกันมา แต่ว่าความตั้งใจตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญท่านผู้ฟังทั้งหลายในโลกใบนี้ เราก็เห็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะการแข่งขันในยุคปัจจุบันท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าพระพุทธเจ้าได้บอกได้กล่าวได้ตรัสไว้พ่อแม่พี่น้องว่า มนุษย์นี่เป็นสัตว์สังคม เราโยคนเดียวไม่ได้ มันต้องมีการแต่ว่าโยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่เป็นคณะท่านผู้ฟังทั้งหลาย การเล่นอะไรไงเราอยู่ในสังคมคือภาพรวมๆแต่อยู่กันหลายคน ว่าอยู่หลายคนความเป็นมนุษย์จิตใจอาจจะสูงส่งก็เป็นไปได้พักเป็นบาง บางบางพวกอยู่ แต่จิตใจที่ว่ามันต่ำสุดก็ยังอยู่แต่กัดเกลาเบากิเลสกันมีอยู่กำลังพัฒนาตัวเองก็ยังขลุยหมด เราตรงนั้นในการการันตีของความเป็นความเสมอภาคอาจารย์ผู้ฟังทั้งหลายความเสมอภาคที่เกิดขึ้น เราต้องพระพุทธเจ้าบอกว่าความเป็นมนุษย์ นั่นคือความเสมอภาค ความเป็นมนุษย์ที่เราแต่การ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 ไว้ความเป็นมนุษย์ตรงนี้ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ตรงนี้มันเกิดความพอเรารู้จักความเป็นมนุษย์นั้นมีตัวตน แต่ว่าในจิตใจที่ไม่สามารถจะยับยั้งชั่งคิดได้ท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้เราทำให้เราต้องมีธรรมะ ก้าวไปสอดแต่ก้าวไปเปลี่ยนไล่ก้าวไปปกครองในสิ่งที่ว่าเป็น อบายมุขพ่อแม่พี่น้อง เป็นสิ่งที่พาให้ต่ำลง เป็นสิ่งที่พาให้เรา ตก ไล่ทาง หรือว่าเป็นสิ่งที่เราทำให้เราไม่ใบออกใบใช้ท่านผู้ฟังทั้งหลายพอเราเริ่มต้นตั้งแต่ว่าความพอดีพอใจในสิ่งที่เรามี เราแสวงหาสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่ามันไม่สร้างความเดือดร้อนให้เป็นหมู่เป็นกันนาเป็นชุมชนตำบลคนในสังคมนี้ เราทำเพื่อก็ได้เราจากเหตุผลปัจจัยหลักในการเดินไปในกลางหน้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้เรารู้จักพอในสิ่งที่เราปงปงปรารถนาสิ่งที่ดี แต่หลวงเกียรติบอกเป็นไปสามท่านผู้ฟังว่าการใช้ชีวิตมันชีวิตของหลวงเกียรติยกเองนี่พ่อแม่พี่น้องเลยการเล่งเองกับใต้ตัวไปสู่ท่านผู้ฟังว่าการที่เราใช้ชีวิตแต่อย่าคิดให้มากพ่อแม่พี่น้องการใช้ชีวิตนี่ไม่อย่าคิดให้มาก ถ้ามาตรงนี้มันไม่โดนใจละไล่คนท่านผู้ฟังทั้งหลายพอหลวงเกียรติยกตัวอย่างตรงนี้ว่าการใช้ชีวิตไม่ต้องคิดให้มาก ก็เป็นการคิดแต่สิ่งที่เราทำได้ ไม่ว่าเราทำไรนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย จะเป็นงานหนักงานใหญ่ก็งานเรียนต่อเต็ดก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราพอทำได้มันจะมองมันโล่งโปร่งใสพ่อแม่พี่น้องมันไกลกังวล ในสิ่งที่เราว่างไว้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราทำไม่สำเร็จเราทำไม่ได้ ก็ทำตามที่เราคิด แต่ชีวิตเราไม่ต้องไปคิดให้มันฟุ้งซ่าน พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเราเห็นในปัจจุบันของสังคมเราปัจจุบันนี้ เราเห็นในอวัตไซต์ที่ว่าก็นั่นน้ำเป็ดผู้เชี่ยวชาญท่านบอกว่า ปัจจุบันนี้โรคโรคซึมเศร้าท่านผู้ฟังทั้งหลาย โรคซึมเศร้ามาเยือนก็โมเราตั้งหมดตั้งเพนไม่ว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชำนาญการท่านก็ได้ออกมาเล่ง หรือว่าเราพบเอ็นเองท่านผู้ฟังทั้งหลายบางคนกำลังประประสบพบเป็นอยู่พ่อแม่พี่น้อง ในคำว่าโรคซึมเศร้า แต่ถ้าเราย้อนไปไล่ๆปีที่อดีตที่ผ่านมาท่านผู้ฟังทั้งหลาย คำว่าโรคซึมเศร้านี่ไม่ก็ยังหรือว่าเขายังหาไม่พบก็ไม่รู้ แต่ว่าโดยตามโดยดุลยพินิจของหลวงเขียดมาคิดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าความเปลี่ยนแปลงของ ในปัจจุบันนี้ไปยังรวดเร็วท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นการกรองต้นกรองคนกรองงาน กรองต้นกรองคนกรองงานหรือว่าในการที่เราบริ บริหารงานของเราอยู่ หรือว่าอุปสรรคในการใช้ชีวิตในครัวเรือนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ สารพัดสารเพแต่เป็นอุปสรรคทางเพศท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทำให้เรามาซุ่มหัวในความคิดแต่ไม่แตกฉาน ทำให้โรคซึมเศร้านี่มันมาท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราไม่ได้จดจ่อเราไม่ได้คาดหวังบางทีมันได้ลมไอ้อารมณ์ไหลไปเลยลมละลายตรงนี้ท่านผู้ฟัง ทำไมต้องล่วงคิดว่ามันเราคนเราในยุคปัจจุบันนี้คิดมาก พ่อแม่พี่น้อง คิดมากคิดจะสมองไหลสมองแตกไปเลยพ่อแม่พี่น้อง กลายเป็นโรคซึมเศร้าไม่รู้จริงไม่จริงแต่ล่วงคิดกาดกันนี่กาดหวังพ่อแม่พี่น้อง แต่สำหรับใจชีวิตนี่มันคนสมัยก่อนปู่ย่าตาทวดเราย้อนอดีตมันถึงปู่ย่าตายายนี่แต่พ่อแม่พี่น้อง ฐานก็คิดเหมือนกันแต่สิ่งที่ทำได้ คิดสร้างโลกสร้างร่างสร้างครัวเรือนสร้างให้เป็นครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง เราจะเห็นตรงนั้นว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดรอบคอบรักโลกรักครอบครัวซื่อสัตย์ต่อครอบครัวมั่นคงกับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของความเป็นแม่หน้าที่ของความเป็นพ่อ หากเขารับผิดชอบดีท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่มาเปรียบเปรยในยุคปัจจุบันนี้ ถ้ามาเคยผิดแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ไม่มีคนผิดแต่ว่าข้อแตกต่างที่เห็นในพ่อแม่พี่น้อง แต่เห็นโรคซึมเศร้าเข้ามาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ตรงนี้ลงแค่ก็เลยมาวิเคราะห์ว่าเออมันเป็นความจริง แต่ถ้าว่าในยุคปัจจุบันนี้เราคิดอยากอยากได้อยากมีอยากเห็นอยากรู้ท่านผู้ฟังทั้งหลายอยากได้อยากมีอยากเห็นอยากรู้อยากเป็นในสิ่งที่ว่าคนในสังคมยอมรับ ทำให้เราไปไม่ไปพอไม่ถึงเป้าหมายท่านผู้ฟัง พอไม่ถึงเป้าหมายปั๊บตรงนั้นทำให้เราเป็นคนที่ต้องเกลียดต้องซีเรียสมาก ต้องให้เป็นคนที่ว่าต้องดิ้นรนในต่อสู้ ห้ามรุ่งห้ามค่ำไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทำไมต้อง รักช้ำอยู่กับอ่านจอจง อยู่กับสิ่งที่เราต้องการ ถ้าเราทำได้ไหมก็ตอบเราว่าเราทำไม่ได้ พอเราทำไม่ได้ตรงนี้ทำไมจิตใจเรามันตก สะเก็ดพ่อแม่พี่น้อง ตกสะเก็ดในความคิดตกสะเก็ดในความเศร้าตกสะเก็ดในความรู้สึกไม่ดี สิ่งนั้นก็ว่าเกิดขึ้นบ่อยๆเกิดขึ้นมากๆท่านผู้ฟังท่านไล่หรือว่าเกิดขึ้นนานๆทำให้เรา กลั้นตัวเองไม่ได้ หรือว่าเรารับสติความคิดของเราไม่ได้พอเราอยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากรู้ท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วท่านมาเป็นพี่น้องพอฟังแล้วชีวิตเราทำได้ คิดได้ในสิ่งที่เราทำ ถ้าคิดได้ทำได้แต่สิ่งเราทำเราก็บายอกบายใจท่านผู้ฟังต่างไล่เรามาถึงเป้าหมายแล้ว แต่ว่าการวาดหวังในโลกใบนี้ทุกคนทุกท่านต้องการแต่ว่ามันไปที่สูงกันทั้งเพศเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต้องไปสิ่งที่ดีว่า ซึ่งที่ดีว่าตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราพึงปรารถนาตั้งไว้ลึกๆของขั้วหัวใจ ว่าเราต้องการหวังว่าชีวิตเราต้องเดินทางไปปันนี้ต้องประสบความสำเร็จปนั้นต้องทำไอ้โน่ต้องทำไอ้นี่จนเกิดความสำเร็จ แต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าคือความไม่รู้จักพอเลยพี่น้อง แต่ทำให้เราต้องทนทุกข์ทรมาน โดยเฉพาะทางด้านความคิด ให้เกิดความอิจฉาริษยาท่านผู้ฟังทั้งหลายมากมายไกลกองในชุมชนในตำบลในของเราในสังคมนี้ ทำให้เราเกิดความไม่พอดีเกิดขึ้นมากมาย ถ้าเรารู้จักง่ายแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเรารู้จักง่ายก็ว่าเราต้องมีความเร่พี่น้อง คือเข้าใจคน เข้าใจในสิ่งที่เราพึงทำเข้าใจในสิ่งที่เราพึงปรารถนาพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เรียนรู้โดยตัวเองประสบการณ์ตัวเองที่เรามี ถ้าเราทำความดีถ้าเราคิดได้ทำได้ในแต่กุ้งกังแต่ไรเราก็บายอกบายใจ ว่าสิ่งนั้นนั้นชาติผ่านมาแล้ว เก็บมาเป็นประสบการณ์เก็บมาเป็นอุดมการณ์เก็บมาเป็น สิ่งที่เรา แลกเปลี่ยน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อในยุคปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนทุกท่านก็บอกกันมากมายไกลกองว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการครองชีพเพิ่มทวี ขึ้นมากมายไกลกองการจ่ายใจ รายรับกับรายจ่ายไม่ค่อยพอกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอเราเป็นสามัญชนคนเดินดินนี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายอ้าเจ้ากินเดียวอ้าเจ้ากินเป๊บ อ้าเจ้ากินเย็นอ้าเจ้ากินปลาได้ก็ได้ได้ปลาได้กินปลา กาใจใจกากลุ่มกากรองชีพในยุคปัจจุบันนี้ตามว่าบางคนขึ้นสูงไหม ก็บอกถ้าบางคนสูงก็บอกว่าสูง ถ้าบางคนว่าตามว่าต่ำนี่ไม่มีเข็มตอบ เพราะอาเจ้ากินเย็นอาเจ้ากินปลาได้ก็ได้ได้ปลาได้กินปลานั้น แต่ว่าตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายมันอยู่ที่เราละเลยเราได้มาเท่าใดเราใช้เท่าใด สำรวจในครัวเรือนสำรวจในตัวเองว่าความอยากของเราเกิดขึ้นมากมายยามที่เรายังเบี้ยในเป้าในพกกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าเรายังเบี้ยไม่เรายังเบี้ยในเป้าในพกอยู่เราสามารถที่ว่ายับยั้งความใจใจความอยากของเราได้สักวันสองวันเบี้ยนั้นก็เราเหลือเลยท่านผู้ฟัง แต่ถ้าว่าเราจะยับยับยั้งความอยากได้ก็เดือนสิบเดือนนะเป็นปีนึงก็เหลือเป็นปี แต่ว่าตราบใดที่เรายับยั้งไม่ได้ตรงนั้นวันเดียวได้แต่ใดก็ใจหมดทั้งปี ไม่เหลือแต้มอย่างติดลบล่ะ แต้มอย่างติดลบตรงนี้แต่ลงเครียดแรงทั้งหมดเราอย่างเบียวสิบบาทนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่เราอยากได้ก้องสิบสองบาทสิบสามบาท นั่นแหละคือการติดลบ เห็นได้ชัดในยุคปัจจุบันนี้ตามมารอยลานปันลานใจกี่วันได้ทัน นะแต่ตามน้องเกียรติก็บอกว่าถ้าโยมใจหมดวันเดียวก็ชาติเลยไม่เลือกได้อย่างติดลบได้เลย นะแต่ว่าโยมใจตลอดชีวิตเราก็เป็นคนร่ำคนรวยมี มีทรัพย์สมบัติเลยก็ได้ มันโยที่เราท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในโลกใบนี้ในยุคปัจจุบันนี้ไอ้ไรๆมันก็สามารถจะเป็นเงินเป็นทองต่างเพศที่เราบนปากเป็นเดียวกันในท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราจะไปเล่เรื่องเศรษฐกิจ เราจะไปเล่ในสิ่งการแต่ว่ามันก้าวมาในชีวิตเรา เราจะไปเล่ความต้องการของเราที่อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากรู้อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราตามใจกิเลสมาก ท่านผู้ฟังทั้งหลายตามใจความอยากมาก เราก็เห็นทุกคนทุกท่าน เพราะว่าเราตามใจความอยากมากเราก็ต้องดิ้นรนมาก ให้เปรียบเสมือนสัตว์ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าสัตว์อาเจ้ากินกลางวันนี่พ่อแม่พี่น้องอาเจ้ากินกลางวันไม่ว่าสัตว์เตียวนอนกลางคืนนะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าเป็นนกอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างสัตว์ที่อากินที่นอนกลางคืน ที่อากินกลางวัน กลางวันนี้อากินเอ็มไม่เอ็มเราก็ไม่สามารถที่รู้ได้ แต่ว่าพอถึงเวลานอนก็ต้องพักผ่อนนอนก่อนเวลาเช้าตื่นก็ต้องตื่น นั่นคือสัตว์แต่ลงเกียรติไม่ได้เอามนุษย์ความมันประเสริฐนี้ไปเปรียบกับสัตว์เดรัจฉาน พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไอ้ที่ตั้งไอ้เอ็นเป็นก้องที่เปรียบเทียบท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะสัตว์เขาถึงเวลานอนเอ็มไม่เอ็มก็ต้องนอน แต่คนบางที่เอ็มพุ่งแล้วแต่ว่าความยากยังไม่ปรากฏที่ยังไม่หมดที่ต้องทำงานข้ามรุ่งข้ามคืนข้ามวันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทำจนลืมเล่ตัวเองลืมรักษาตัวเองลืมจน ตัวเองรวงโรยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใจฉันป้อมไป ใจท่านรู้สึกไม่ดี รู้สึกว่าพักผ่อนหน่อยต้องหม้อต้องได้บอกแปดหม้อแปดตาต้องได้บอกว่าท่านพักผ่อนแต่มั่งตาอย่าไปลงกับบ้านเกินเห็นดูร่างกาย เห็นดูร่างกาย พอปั้นไปเลยลืมมาลืมจริงรักตัวรักตัวเพื่อน รักกิเลสจนลืมตัวเองอ่าตรงนี้เป็นเรื่องจริงท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ไม่จริงอ่ะความเกลียดเล่นกันท่านพ่อแม่พี่น้องนึกตามไปเลยว่าเออเราจริงไหมบางคนลงตัดยางเลยตีเก้าตีสิบนะพ่อแม่พี่น้อง ทั้งคืนไม่ได้ไม่ได้นอนเลยพอรับกลางวันกลางวันกับกลางคืนมันความลับความนอนมันไม่เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็อยากไรละท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านก็รู้ดีว่ามันผิดธรรมชาติ มนุษย์เรานี่เกิดมาตั้งที่นี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ว่าพระเจ้าบอกว่าให้นอนกลางคืนให้ให้เดินกลางวัน พอกำนอนเตี้ยกำนอนเตี้ยแล้วพวกคนเต้าเต้าพวกยาตายายก็ซ่อนเรามันตั้งแหลกนู่นแล้วพ่อแม่พี่น้องไปในลาวาสู้กำแล้วจ้าไม่รับไม่นอนแล้ว เป็นกำปูติดเตียงติดกองอู้กองว่าติดว่าใช้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าพอก้าวมายุคสมานในตีเก้าตีสิบจ้องตุ่มสามตุ่มมาพ่อแม่พี่น้องยังไม่รับที่ ที่ว่านอนดึกแต่ว่าพระต้ององค์พระมาเนรพระเจ้าให้ตรงกันแล้วพ่อพี่น้องนอนดึกตื่นเช้า นอนดึกตรงนี้นอนยามที่เราโอ้นอนนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายให้เรานอนเลย อันถือว่าดึกแล้ว ถ้าเราโอ้นอนป่าใดก็ถือว่าเราดึกป่านั้นพระพุทธเจ้าเปรียบไปปนันลงเกียรติความบันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายตีความบันนั้น พระพุทธเจ้าบอกว่านอนดึกตื่นเช้า แต่เช้าของพระพุทธเจ้าคือตื่นเช้าต้องบิณฑบาตนะท่านผู้ฟังทั้งหลาย นอนดึกนอนแต่ว่ายามแต่ว่าเราโอ้นอนนะท่านผู้ฟังทั้งหลายหรือภาษาทำไมไม่บอกว่าอ้วงอ้วงนอนนั้น ให้เรานอนเสียอยากฟื้นร่างกาย แต่ถ้าว่าเราเราโอ้นอนแล้วเราฟื้นร่างกายทำให้เรากายเราอ่อนเพลียเจ็บกายไม่บายได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่กวางลงเกียรและพิจารณาทำเป็นและพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้วเป็นเรื่องจริงนี่คือชีวิต แต่ถ้าเราไม่โอ้นอนอย่าไปนอนเสียเวลา ไม่ว่าเวลานั้นจะป่าได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย กลางคืนกลางวันถ้าเราไม่โอ้นอนอย่าไปนอนกลางวันพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องนอนมากให้นอนนิดเดียวหยิบสักแป๊บต้องสามนาทีก็ได้ หรือว่าไม่นอนเลยก็ได้ไม่ผิดธรรมชาติ แต่ปัจจุบันนี้คนที่วางกลางคืนไม่นอนกลางวันนอนนอนรุงนอนกำก็ยังพ่อแม่พี่น้อง พอเนี่ยตรงนี้ทำไมเป็นซึมเศร้า ทำไมเวียนปวดปวดเสี้ยนเวียนกล้าวเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายกลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนอะไรในปัจจุบันนี้ถ้ามาหมากไม้ไหมมากไม้ไกลโกง มากไม้ไกลโกงแล้วยังไม่ว่าไม่บาเต่าในเหล่าท่านผู้ฟังทั้งหลายทำให้เรา แต่ว่าคนเจือนคนเปลี่ยนนั้นพ่อพี่น้องเพราะว่าขนาดวันเองก็ยังไม่รู้จัก <coughs> ว่าวันนี้กลางคืนหรือวันนี้กลางวันท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่รู้จักหลับจักนอน พอไม่รู้จักหลับจักนอนจะตีจะตังก็ไปชาติเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายพอจะตีจะตังอยู่เก๋กัน แต่เราจะตีไม่ดีจะตังอยู่เรือแต่ผู้ฟังผู้ฟังทั้งหลาย มันก็ไปหมดอย่างกี่บาทกี่บาทก็ชาติไม่เหลือบาทเดียว เพราะว่าเราสามารถคุมสติตัวเองไม่ได้ไม่มีความสามารถ การทำให้โรคซึมเศร้านี่มันเกิดขึ้นกับผู้นั้นทันทีท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่หลวงเกียรติไม่ได้เล่งค่อยพ่อแม่พี่น้องเป็นเรื่องจริงที่เล่ง ถ้ามาข้อมูลนี้ได้มาจากไหนได้มาจากตัวเองแต่คิดอ๋อพ่อแม่พี่น้องแล้วเอ็นโลกแบบนี้มันวุ่นวายเอ็นท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันวุ่นวายมากมายไกลกองแต่ว่าตัวเองก็คือมาเราทอดจ้องดูแลกันตรงนี้เพราะว่าอย่ามันลงไปในวัฏจักรที่กิเลสครอบคลุมครอบห้ามท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอแล่งเผื่อตัวเองแล่งเผื่อแต่ว่าตัวเองทำได้ปฏิบัติได้ กำเลวรับนอนเดี๋ยวก่อนต่อเจ้าก็ว่ากันละเรื่องงานเรื่องการท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราทำงานกลางวันรับกลางคืนนอนกลางคืนมันเป็นสิ่งที่พักผ่อนร่างกาย พอลองเกียรติบอกเสมอท่านพ่อแม่พี่น้องว่าคนเราเกิดมาทีเดียวนี่พ่อแม่พี่น้อง เกิดมาทีเดียวที่เราจำความได้หรือว่าเราจำชาติได้ อาชาติหน้านี่ยังมาไม่ถึงมันเป็นอดีตข้ามภพข้ามชาติ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ใจรู้แต่ด้วยท่านผู้ฟังทั้งหลายอ่านแต่ตำรับตำราข้อมูลที่ผ่านมาว่าต้องเป็นปนันต้องเป็นปนี แต่ว่าสิ่งที่เราพบเลยคือปัจจุบันนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัจจุบันนี้เราแสดงตัวเองเป็นไรเราได้ทำพรือ เราใช้ชีวิตได้เปลืองหรือว่าไม่เปลืองมันก็วัดกันตรงนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอเรามาวัดตรงนี้เราต้องรู้จักพ่อรู้จักอ้าย แล้วก็รู้จักตั้มใจพ่อแม่พี่น้องสิ่งไรที่มันเกินความสามารถ สิ่งไรที่มันเกินความของเรา ไม่ว่าเราจะโยสิ่งไรที่เราความยากมันไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้ว แต่เราพอประมาณตัวเองว่าสิ่งนี้เราพอทำใจได้อ่า มันมากมายมันเกินกำลังของเราที่เรายังในปัจจุบัน ก็เราอย่าไปท่านหน้าอย่าไปป้นควายมันท่านผู้ฟังทั้งหลายแม่นมันเป็นอนาคตก็จริง แต่ถ้าเราคิดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เราจะคิดเครียดมากท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยกตัวอย่างว่าคนลินท่าเปือนนี่พ่อแม่พี่น้องปิดโต๊ะก็ได้เล่ง ใจลองเกียดยกเรื่องลินท่าเปือนเพราะว่าทำใจไม่ได้ ไม่ได้เล่งเรื่องเปือนทั้งวันอยู่ไม่ได้ ต้องเล่งเรื่องเปือนอย่างเดียว ถ้าพี่น้องชาวปากเนื้อก็อยากเหลาฟัน เหลากันฟันคนนั้นทั่วบ้านตายบ้าน แต่ว่าจริงๆเลวท่านผู้ฟังทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องสิ่งนั้นมันเป็นการสิ้นเปลือง ใช้ความคิดในเรื่องที่ไร้สาระ การลินตาเผื่อนเราก็เกลียดคนที่ตกลินตาก็ไม่จะเกลียดอะไรก็ได้ทำบุญ แต่สิ่งนั้นมันบ่งบอกว่าเราทำใจไม่ได้ให้เรารู้จักใจตัวเอง เวลาเราคิดถึงไรรังไรท่ารานท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้เราดึงจิตของเราลบมา ดึงไอ้ลบมาท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วว่าโยปัจจุบันปราตานผู้ตรงคุณอาวุธผู้มีความชำนาญในเรื่องวาระจิตนี้ก็บอกกับเราครูบาอาจารย์ก็บอกว่า ถ้าจิตฟุ้งซ่านให้ดึงลบมา อาโยกับปัจจุบันให้มากที่สุดท่านผู้ฟังทั้งหลาย อย่าให้มันแตกแถวเพราะจิตเราเป็นจิตตัวแต่ว่ามันไปได้ง่ายท่านผู้ฟังทั้งหลาย แป๊บเดียวมันไปแล้ว เพียงแต่เราดีดมือท่านผู้ฟังทั้งหลายไปสิบโยชน์แล้วไปฟังฟังเลยเปรียบเหมือนจิตก็เราเปรียบเหมือนเราโยนโลกยินในน้ำมันเป็นพี่น้อง เราเราแล่ตรงไหนท่านผู้ฟังแต่แล้วเราแล่แรงกระเพื่อมที่มันออกจากน้ำเพราะว่าเป็นโลกยินบ่ทุกน้ำแรงกระเพื่อมตรงนี้แต่มันไปกว้างจนลิบๆจนสุดใจตายังไปเลย จิตเรากระโดดเร็วว่าไล่ไล่พันเต่าเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วพอเราทำใจไม่ได้เราจะก็เลยต้องฟันไหวดิ้นรนท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกให้ยำยังจังคิดจังใจหยุดแต่สิ่งที่ว่ามันตกอยู่ในไฟยมุกตกอยู่ในความ ทุกข์ที่ครอบงำท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันก็เลยเป็นปริศนาธรรมมาบอกมาแล้วกับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้เลยท่านผู้ฟังว่า แม้แต่เราความยากแต่พอพึ่งใจเอ็นจริงแต่เราก็ต้องทำใจในสิ่งนั้นเสีย ตามสิ่งที่เราเป็นไปได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายนอนหลับไปบายก่อนที่เราเกิดมาขึ้นตามมา ถ้าเราคิดปนี้แล้วเราก็ใบออกใบใจท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เปรียบนกน้อยในกรงทองนกน้อยในป่าใหญ่ นกน้อยที่มีที่สั้นสวยงามท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าเกิดความตรงเที่ยงให้เต็มใจปรงใจเราตรงเที่ยงไปโรปลอบเรียงในเรื่องที่โรง เพราะเขาทำงานทุกทางทุกวิธีทุกการให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายหากินกลางวันกลางคืนนอน ปักพ้นร่างกายแม้แต่เป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่เราเป็นสัตว์อันประเสริฐเลิศต่างปัญญาเป็นมนุษย์ผู้วิเศษ แต่พระเจ้ายังเป็นไว้เป็นเลิศในต่างปัญญา แต่เรายังเชื่อได้นกแต่ว่าเจ้ากิน กินกลางวันจนหลับกลางคืนเขารักษาสุขภาพดี รักษาสุขภาพดีต้องเที่ยงรองมาแต่ละครั้งแต่ละที่สร้างความไปโรให้กับมนุษย์อันประเสริฐนี้ มันเป็นสิ่งที่น่าประทับใจเหลือเกินแต่ผู้ฟังต่างหลายที่ก็มีธรรมะของก็รู้จักธรรมชาติ แต่เราในผู้ประเสริฐบางทีเราไม่รู้จักธรรมชาติสิ่งที่เราตอบแทนเราก็คือโรคซึมเศร้า มันเป็นเรื่องที่น่าเสียอกเสียใจบางคน <coughs> ท่านผู้ฟังต่างหลายโอกาสมีเวลายัง แต่เรากลายเป็นโรคซึมเศร้า แล้วพยายามไปมันอยู่ในประเทศไทยนี่ปัจจุบันนี้มากมายกายกองโรคซึมเศร้า ส่วนผู้กันนั้นนามผู้รู้ไม่ว่าจะ ต่างเพศการผู้ชำนาญการแต่ผู้ฟังต่างหลายต่างก็มาการันตีว่าระวังโรคซึมเศร้า ทุกคนทุกการก็เล่งเป็นเช่นเดียวกันเราคนไหนที่พบที่กำลังต่อสู้กับโลกนี้อยู่ฟังลงเกียรติและเพื่อนโลกทัศน์ให้มันฟังฟัง กิจได้อย่ามากท่านผู้ฟังทั้งหลายกิจที่เราทำได้เป็นสโลแกนจิตใจไปเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย อยากรวยอยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากรู้นั่นคือเป็นความอยากตกอยู่ภายใต้ของกิเลส นะไม่ว่าเราจะทำไรมันก็กิเลสมากรอบมั่มและมันจะบาสู้แต่ตำดังหมดท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เราเห็นในสังคมปัจจุบันนี้ เราอย่าไปยิ่งตามถูกเรื่องถูกสิ่งที่เราแรกโดยตาเปล่าก็ดีพระพุทธเจ้าบอกว่าการเห็นไม่ได้ไม่ได้เต่ากับจับตอง จับตองแล้วก็ไม่ได้เต่ากับสิ่งนั้นมาครอบครอง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เรามันเกินใหญ่หล่นตัวเราเราก็รู้สภาวะดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย อย่าไปคิดให้เปลืองสมองเล่งตามภาษาบ้านเรานี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้ามันเกินกำลังของเราจริงๆแล้วเราตอบกับหมายกับตัวเองว่าอย่าไปคิดให้มันเปลืองสมอง อย่าไปดิ้นรนในสิ่งที่เรามันเกินความสามารถ นะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายพอคิดปานนี้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างมันเราปลดปล่อยเรียกตั้งไว้ท่านผู้ฟังทั้งหลายสมองก็โล่งโปร่งใสชัดเจนบายออกบายใจ ไม่มีอุปทานอุปสรรคที่เข้ามาสู่ในชีวิต นะไม่ว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอตื่นเช้าเลื่อนตาแกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตามอัตภาพที่เรามี ยิ้มแย้มแจ่มใสในสิ่งที่เราพึงปรารถนาดีกับสิ่งที่เรายัง เราก็บายอกบายใจตั้งวันท่านผู้ฟังทั้งหลายยิ้มแย้มแจ่มใสในสิ่งที่เราอยู่กับปัจจุบัน โลกใบนี้ก็สดสวยสวยงามไม่ว่าจะเป็นหน้าคนหน้าแหลงอะไรก็เรารู้จักพ้นใคร โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ก้าวมาคุกคามเพราะแม่พี่น้องเรามีจิตใจดี เป็นราบันโอสถ เป็นยารักษาโรคอันเส้นดีคือโดยการอารมณ์ที่เราดีแต่ผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าเราทำได้ปานนี้ก็รู้สึกว่า มันบายออกบายใจแต่บางคนบางตาที่ลงเครียดแรงมาก็ว่าแต่มาไม่ได้กินแต่มาอารมณ์ดีเพื่อ ก็เราสั้นหน้าเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ลงเครียดก็แรงต่อไปแล้วว่าเราสั้นหน้าในสิ่งที่เราคาดเคลื่อน เพื่อไปตั้งชีวิตเพื่ออำนวยความสะดวก ที่เราทำได้ อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดให้มันมากจนความเกิดความเครียดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้เราพอใจในสิ่งที่เรายังให้เรามีความภาคภูมิใจที่เราทำแล้วก็เราสื่อสัตย์สื่อตรงต่อหน้าเตนี่พ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะทำอะไรเลยก็เตียวเต เอาใจออกมาใส่ใจในสิ่งที่เราทำแล้วเราก็ลำบาก เราจักพอเราจักง่ายเราจักทำใจเราจักปล่อยวาง ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ว่าสิ่งหนึ่งประการใดก็แล้วเราอย่าไปวาดระแวงในสิ่งที่เราไม่คาดมาไม่ถึงกับชีวิตเรา อย่าไปคาดคะเนให้มันมากมายไกลก้อนจนเกินกำลังของเราที่เรายัง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดความว่าพอดี ความสุขมันจะเกิดกายในยามโอกาส แต่ได้มีทุกยอมจะมีความสุขปะปนอยู่แน่นอน แต่ถ้าจะได้มีความสุขแล้วความทุกข์ก็ย่อมจะแอบแฝงอยู่เป็นเรื่องที่แน่นอนเหมือนกัน อาทิจังทุกขังอนัตตาความสิ่งเตียงไม่เตียงเท มันยอมจะบุบสลายเป็นกรรมการตามเวลาพ่อแม่พี่น้อง แล้วเวลาหมดเวลาแล้วเราตานผู้ฟังทั้งหลายพอแรงเปลื่นเบลืนกำพูดพอดีเวลาก็หมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ในเช้าวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องญาติโยมทั้งหลายตลอดถึงพนักงานในห้องส่งจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการ มาพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าแต่นานาเตมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ให้มียศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นขึ้นไป มีเงินมีทองเลือจ่ายเลือกินเลือแคบพ่อแม่พี่น้องต่อต่อไปแล้วก็ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บท่านผู้ฟังต่างหลายที่มากำไกก็เราไม่ว่าบทบาทอะไรก็แล้วแต่จงมีความสุขปรารถนาดีกับหลวงเกียรติวัดนาโตมิ่งพ่อแม่พี่น้องมาดำเนินการตรงนี้ก็ขอเจริญพร
รุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน